ล่าสุดพี่น้องคะผู้ติดตามแม่ติ๋มหรือว่าคนสนิทของแม่ติ๋มเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ขอโทษทางทีมผู้บริหารแล้ว ก่อนสิมาเว้าเรื่องนี้ค่ะ ก็กราบสวัสดี FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำกราบสวัสดีนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนสำหรับแม่ติ๋มกุสุมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้แชร์โพสต์นี้นะคะ บอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิดสำหรับผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณอัชราผิวบางพี่น้องคะเพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้เนาะก่อนอื่นหนูต้องกราบขอโทษบอสโจ ซอนุช เสี่ยนนท์และเจบีและพี่ๆทีมงานแอดมินทุกๆคนนะคะแฮชแท็กหนูจะไม่แถอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากที่หนูโพสต์พูดจาไม่ดี และใช้คำที่ไม่สุภาพและรุนแรงมาก ซึ่งการกระทำของหนูนั้นไม่เหมาะไม่ควรจริงๆ และหนูก็เสียใจกับการกระทำของหนูในวันนั้นแฮชแท็กความผิดทั้งหมดเกิดขึ้นจากตัวหนูคนเดียว ผู้อื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และหนูจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีก หรือทำการใดๆที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ทั้งทีมผู้บริหารหรือศิลปินในวง และหนูกราบขอโทษทีมผู้บริหารอีกครั้งแฮชแท็กบอสโจ ซอนุช เสี่ยนนท์ เจบีและพี่ๆแอดมินทุกคนพี่น้องค่ะสำหรับนะคะคุณอัชราผิวบางเนี่ยเพิ่นก็เป็นคนสนิทหรือว่าผู้ติดตามนะคะของ คุณติ๋มกุสุมานะคะแม่ติ๋มกุสุมานี่แหละ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ขอโทษแทนบุคคลคนนี้ที่เพิ่นได้ ละลาบละล้วงเนาะโพสต์ใช้คำรุนแรงนะคะ ในกลุ่มบ้านฮักของศิลปินท่านหนึ่งทำเอา FC แฟนคลับนะคะ แฟนหมอลำโดยเฉพาะแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียงแตกกันเลยทีเดียวพี่น้องคะเข้ามาต่อว่าทางนะคะ ผู้ใช้ Facebook รายนี้บอกว่าเพิ่นน่ะใส่คำรุนแรงเกินไปนะคะ เข้ามาด่าแบบนี้ ไม่รู้เหรอว่าด่าแอดมินเนี่ยเท่ากับด่าผู้บริหาร เพราะแอดมินส่วนมากแล้วจะเป็นผู้บริหารนะคะ ที่อยู่ในเบื้องหลังบ้านฮักของศิลปินหลายๆคน เขาไปโพสต์เขาไปด่าแบบนี้ก็เหมือนกับนะคะ ต่อว่าหรือด่าทางผู้บริหาร ทางด้านแม่ติ๋มเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ขอโทษ แทนน้องคนนี้เป็นการโพสต์รายยาวเลยพี่น้องคะแล้วทีนี้พี่น้องขาอย่างที่ว่า FC แฟนคลับแฟนหมอลำเพิ่นเสียงแตก หลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจทางด้านแม่ติ๋มกุสุมา หลายๆคนนะคะเพิ่นก็ทวงถามว่าแม่ติ๋มไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเรื่องนี้เลย คนที่ผิดคนที่โพสต์เป็นหยังคือบ่มารับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่ออกมาขอโทษแต่อย่างใด อยากให้คนที่โพสต์นะคะ เป็นคนออกมาขอโทษมากกว่าไม่ใช่แม่ติ๋มซึ่งมื้อนี้นะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเนาะออกมาโพสต์ขอโทษทางด้านทีมผู้บริหาร สาวไอก็คิดว่าทางด้านทีมผู้บริหารเองเพิ่นก็อาจจะเห็นโพสต์นี้แล้ว หรือว่าเพิ่นอาจจะมีการคุยกันหลังไมค์หลังบ้านแล้วนะคะสำหรับการขอโทษของคุณปุ้ยนะคะ คุณปุ้ยอัชราผู้ติดตามแม่ติ๋ม คิดว่าทางด้านผู้บริหารเพิ่นก็คือสิรับทราบแล้วนะคะ อาจจะบ่มีอิหยังเกิดขึ้นแล้วล่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็คงจะจบด้วยดีแล้ว ทางคุณปุ้ยเองนะคะ เพิ่นก็รู้สึกผิดกับเรื่องนี้ประเด็นนี้แล้ว เพิ่นก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เฮาก็ต้องแบ่งนะคะพี่น้องค่ะ เป็นประเด็นแยกประเด็นให้ออกเด้อสำหรับเรื่องคุณปุ้ยที่เพิ่นมาโพสต์นะคะ ในกลุ่มบ้านฮักศิลปินท่านหนึ่งเนี่ย เป็นประเด็นที่คุณปุ้ยเป็นคนมาโพสต์ ซึ่งแม่ติ๋มนะคะ แม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยเพิ่นไม่เกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้กับเรื่องนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้เป็นคนโพสต์พี่น้องค่ะ บางคนเนี่ยก็เข้ามาต่อว่าทางด้านแม่ติ๋ม มาต่อว่าศิลปิน ซึ่งศิลปินบ่เกี่ยวข้องนะพี่น้อง ศิลปินเอง แม่ติ๋มเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้เลย ตัวบุคคลนะคะ หรือว่าคุณปุ้ยเองเนี่ยแหละที่เพิ่นเข้าไปโพสต์ และตัวเพิ่นเองก็ยอมรับผิดนะคะ ขอโทษแล้ว ทีมผู้บริหารก็นะคะ มั่นใจว่าก็คงให้อภัยทางด้านคุณปุ้ยไปแล้วล่ะ สำหรับเมื่อวานนี้พี่น้องคะ แม่ติ๋มที่เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะ โพสต์ร่ายยาวเนี่ย หลังจากนั้นเพิ่นก็เคลื่อนไหวบอกว่ากำลังใจอยู่ไสน้อนะคะ คนฮักแม่ติ๋มมีหลายส่ำใด คอมเมนต์มาแหน่จ้า พี่น้องคะ ทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักเพิ่นก็เข้าไปให้กำลังใจ กำลังใจค่ะแม่ติ๋ม แม่ติ๋มก็ตอบกลับบอกว่าฮักเด้อจ้าผู้จัดการ น้องปอมแปมอติพรเพชรบ้านแพงนะคะ กำลังใจจ้ะแม่ รักค่ะลูก กำลังใจจ้ะแม่ รักนะคะ รักนะคะแม่ เป็นกำลังใจเด้อเอื้อย กำลังใจเด้อครับ กำลังใจเด้อแม่ เป็นกำลังใจค่ะ ฮักค่ะ น้องมิวรัชดาพรนะคะ เพิ่นก็บอกว่ากำลังใจเด้อแม่ กอดกอด น้องอาร์มพันลิตบอกว่ากำลังใจครับแม่ ฮักแม่ติ๋มหลายๆ น้องต้นวิมลชัยก็บอกว่ากำลังใจครับแม่ติ๋ม รักนะแม่ติ๋ม ฮักแม่ติ๋มเสมอ ฮักจ้า ฮักคือเก่า สู้ๆ กำลังใจครับแม่ติ๋ม ฮักคือเก่าเด้อแม่ กำลังใจแม่ติ๋มเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับแฟนหมอลำเข้าไปให้กำลังใจแม่ติ๋มกันแบบว่าอย่างถล่มทลายเลยศิลปินนะคะ ในวงในค่ายเดียวกันก็เข้าไปให้กำลังใจแม่ติ๋ม อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ คนผิดเพิ่นก็รับผิดไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ออกมารับผิดชอบสำหรับประเด็นนี้เรื่องนี้ โดยการนะคะออกมาขอโทษทางด้านทีมผู้บริหารแล้ว สาวไอก็คิดว่าผู้บริหารเพิ่นรับทราบแล้ว แล้วก็นะคะคงจบประเด็นนี้ไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีการคุยกันแล้วที่หลังบ้าน และก็ฝากนะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับแฟนหมอลำ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเนาะ ก็นะคะอย่างที่ว่าค่ะแยกให้ออกประเด็นนี้ เป็นคุณปุ้ยที่มาโพสต์ แม่ติ๋มไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แต่ด้วยว่าคุณปุ้ยเนี่ยเป็นผู้ติดตามแม่ติ๋ม และอยู่ใกล้ชิดกับแม่ติ๋ม เพิ่นก็ออกมารับหน้าแทน ออกมาขอโทษแทนนะคะ น้องปุ้ยคนนี้ ที่สาวไอมาเว้าแบบนี้เนาะ เพราะว่ามีคอมเมนต์พี่น้องคะ เข้ามาคอมเมนต์สาวไอ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของแม่ติ๋มแบบว่าถล่มทลายเลยค่ะ สำหรับโพสต์ขอโทษ ก็มีการโยงประเด็นต่างๆ บอกว่าศิลปินคนนั้นคนนี้ แล้วก็ต่อว่าทางด้านแม่ติ๋มด้วย ซึ่งแม่ติ๋มเองนะคะบ่เกี่ยวข้อง ศิลปินก็ไม่เกี่ยวข้องใดๆ เนาะ ไม่อยากให้โยง แล้วก็ไปต่อว่าศิลปินในวงในค่ายเลยเนาะพี่น้องค่ะ ซึ่งพี่น้องคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นก็มาแรงเนาะ จนเพิ่นนะคะมีสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 การที่มีสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 แบบนี้ องค์กรใหญ่ขึ้น บุคลากรมากขึ้น แน่นอนว่าก็มีปัญหามากขึ้น แต่สาวไอก็มั่นใจว่าทางด้านทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เพิ่นเอาอยู่อยู่แล้ว และนะคะ ศิลปินในค่ายนะคะ บุคลากรในค่ายเนี่ย เพิ่นกะเชื่อฟังทางด้านผู้บริหาร เคารพผู้บริหาร ถ้ามีเหตุการณ์ใดๆ เนาะ เพิ่นกะเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นก็จะต้องมาคุยกันนะคะ ออกมาชี้แจงแบบนี้ แล้วก็ออกมาขอโทษซึ่งกันและกันเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปภายหน้า เราก็พร้อมจะให้อภัยนะคะ คนเรามีผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องขา ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับทุกๆ คนแล้วกัน เฮามาอัปเดตข่าวเรื่องราวดีๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันดีกว่า สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ บอสโจ ยมนินทร์ ลาวได้แชร์โพสต์นี้ ลาวบอกว่า ลอยกระทงผมไปธุระ กทม. พร้อมไปขึ้นเวทีวงสองที่สะพานแขวน พบผมพร้อมที่งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ลอยกระทง กทม. มีหมอลำคณะเดียวด้วย มาเยอะๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 ด้วยค่ะ สำหรับฤดูกาลนี้ แล้วก็ FC แฟนคลับแฟนหมอลำผู้ใดอยู่ใกล้สาธุประดิษฐ์เนาะ สำหรับงานลอยกระทงก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆ นะคะ ไปให้กำลังใจบอสโจ ยมนินทร์ด้วย เป็นกำลังใจให้กับนะคะ แม่ติ๋มกุสุมาด้วยเนาะ สำหรับประเด็นนี้ก็อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะ ก็ไม่อยากให้เกิดประเด็นดราม่าถกเถียงอิหยังกันอีก เพิ่นก็ออกมาขอโทษแล้ว รับผิดชอบแล้ว แล้วก็สำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้จบด้วยดีเนาะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ